วันจักรีหรือจักรี Memorial Day นะครับ คือวันเสด็จปราบดาภิเษกขึ้นครองราชสมบัติของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือรัชกาลที่หนึ่งนะครับ เป็นประถมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า และตั้งกรุงเทพเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ทำให้วันที่ หก เมษายนของทุกปีเป็นวันครบรอบการก่อตั้งราชวงศ์จักรีนั่นเองครับ สำหรับบรรดาศักดิ์หรือชื่อของรัชกาลที่หนึ่งขณะที่พระองค์รับราชการในสมัยกรุงธนบุรีนะครับ นั่นก็คือเจ้าพระยาจักรีศรีองครักษ์ตำแหน่งสมุหนายกนะครับ จึงกลายเป็นที่มาของราชวงศ์จักรี นอกจากนี้นะครับที่มาของตาสัญลักษณ์ประจำราชวงศ์จักรีนั่นก็คือ พระแสงจักรและพระแสงตรีนะครับ ซึ่งเป็น รูปตีศูนย์อันเป็นอาวุธของพระนารายณ์นะครับ มีความเชื่อว่าพระแสงจักรและพระแสงตรีเมื่อรวมกันแล้วจึงกลายเป็นจักรีนั่นเองครับ หลังจากสิ้นสุดรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแห่งกรุงธนบุรีนะครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชหรือรัชกาลที่หนึ่งเสด็จขึ้นครองราชย์และปราบดาภิเษกเป็นประถมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ทรงมีพระราชกรณียกิจสำคัญหลายประการนะครับ ทรงตรากฎหมายตราสามดวงเพื่อสำหรับใช้บริหารบ้านเมือง และทรงให้ย้ายราชธานีนะครับ หรือตั้งราชธานีใหม่โดยย้ายจากกรุงธนบุรีมายังฝั่งพระนครนะครับ ซึ่งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา นั่นก็คือ กรุงเทพมหานครในปัจจุบันนั่นเองครับ ในวันจักรีของทุกๆปีนะครับ คือวันที่ประสบนิกรชาวไทยจะร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือรัชกาลที่หนึ่งนะครับ ที่พระองค์เป็นประถมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินไปยังปฐมบรมราชานุสรณ์เชิงสะพานพระพุทธยอดฟ้าเขตพระนคร กรุงเทพมหานครนะครับ ในการพระราชพิธีวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนระดับธงชาติตามอาคารบ้านเรือน เพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้ารัชกาลที่หนึ่งครับ